อ่าสวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ครับเป็นวันพุธนะครับ เวลา จะแปดโมงแล้ว <laughs> นะครับ การตกปลาของผมนี่คือแบบ คือตั้งใจอะอยากจะมาเช้าแต่มันมาไม่ได้ครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวผมเองนี่แหละ ตื่นไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็มาตอนสายๆเลยนะครับ มาถึงนี่ก็ออกจากบ้านหกโมง มาถึงนี่ก็เจ็ดโมงกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านนะครับ มาอยู่ด้านตรงนี้เขาเรียกอะไรด้านหน้าด้านหน้าเขื่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวว่าจะมาลองตกปลากระสูบนะครับ ตรงนี้สภาพน้ำก็ ออกจะแดงๆหน่อยครับ แต่ว่ายังพอตกได้อยู่นะ เดี๋ยวจะไปลองดู มาเล่นเป็น ฟลายฟิชชิ่งนะครับพอดีว่าพี่สาวผมครับเขาส่งเหยื่อมาจาก ประเทศออสเตรเลีย มันจะมีสองแบบนะ มันจะมี streamer นะครับ streamer ที่เอาไว้เล่นพวก น้ำไหล นะครับ จริงๆก็น้ำไหลสองอัน อันนี้มันเป็น nymph นะครับ nymph ก็เป็นพวกตัวอ่อนแมลงนะครับ ที่เขาพันพันมา ผมดูจากขนาดที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมาะสุดเนี่ย มันเล็กสุดแล้วนะ เล็กสุดผมก็จะใช้เล็กสุดนะครับ ไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยผมกลัวใส่แล้วมันตีไม่ออกครับ เพราะว่าคันผมมันเบอร์อะไรอ่ะไอ้คันเบอร์ห้าดิเนี่ยเบอร์ห้าส่วนไอ้นี่เหยื่อ nymph นะเดี๋ยวไปตกพวกปลาจาดนะ เดี๋ยวมันมีปลาจาดที่ตกอยู่เดี๋ยวไปลองตกดูนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับ วันนี้ก็หยุด หยุดทั้งวันเลยนะครับ ก็เลยมาลองดู ชุดในวันนี้ครับ เป็นชุดฟลายนะครับ คันเบอร์ห้านะครับ ยาวเก้าฟุต รอกก็เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ สายก็เบอร์เบอร์หก นะครับ ต่อเป็นสายหน้านะสายหน้าผมใช้เป็น เอ็น นะครับ สิบสองปอนด์นะครับ เหยื่อผมใช้เป็นตัวนี้นะ แต่ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ตัวมันเล็กดี ผมชอบ เนี่ย ตัวนี้ พันจากขนนกไงเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาลองดูนะ ไม่ได้ตกนานแล้วไฟ เป็นเหยื่อมาแล้ว ครับ มันต้องเป็นเหยื่อแบบนี้ <laughs> นี่ แล้วมันเหยื่อขนแบบนี้ <coughs> แต่มีนี่ <laughs> มีกระป๋อง ได้สามกระป๋อง ความหวังเราก็อยู่ตรงนี้แหละ ข้างล่างก็ มีคนตีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไร มาสะกิดเหยื่อเลย ก็เดี๋ยวลองไล่ตีไปเรื่อยๆครับจนสุด แล้วยังไงเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ <laughs> แล้วก็ก็ดูดิมันมันก็มีคนตกเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มี มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็คนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ ที่ว่าจะตกปลาเดี๋ยวนี้คนเยอะเดี๋ยวลองดูวันนี้นะครับพยายามให้ถึงที่สุดอะ <laughs> แต่ว่าเคยเคยมาแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามาแล้วได้ตลอดอุปสรรคก็สีน้ำด้วยแหละนะไม่รู้จะโทษอะไรเลยโทษโทษอันนั้นอันนี้ไว้ก่อนปลามันอาจจะมองไม่เห็นเหยื่อเรา แต่ปกติถ้าว่ามันมันซุ่มปลามันซุ่มที่จะล่าเหยื่อ มัน สายตานี่มันดีมากนะ ไม่เป็นไรอุ้ย อุ้ยมีกัดว่ะ มีกัดว่ะ นะถ้าว่าถ้าว่ามันมันมันมีอ่ะมันซุ่มอยู่อ่ะ ไม่น่าเอาแล้ว มันน่าจะสะกิดเหยื่อ เนี่ยชาร์จตรงนี้เลยตูมตรงนี้เลยแล้วก็ หนีไปไหนเราก็ไม่รู้ ไปย้าย ไม่ได้อะไรเลยนะครับอ่ะลองนี้ดู ตรงนี้เส้นเส้นนางรองนะครับ มีปลาวะ ใจคอไม่ค่อยดีวะน้ำ น้ำใสอยู่นะ ใสกว่าใสกว่าหน้าเขื่อน ไอ้ตรงนี้มันเป็น เขาเป็นทำเป็นทางรถ รถ เอ ที วี ครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะได้อยู่นะกระแสน้ำมันก็ไม่ค่อยแรงมากนะ สองทางน้ำมามันจบกัน ลองดู อุ้ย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 มีไล่ว่ะ มีไล่ว่ะมีไล่ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรวะปลาอะไรอะ ปลาอะไรปลาอะไร อ่ะเดี๋ยวมาลองตรงนี้ดู <laughs> ตรงนี้เป็นพื้นที่รีสอร์ทเขานะ ก็ลองเข้ามาดูนะมันมีพื้นที่รีสอร์ทที่มาติดตรงเนี้ย ติดลำธารอ่ะหลายที่นะแต่ส่วนใหญ่เขาจะติดป้ายไว้ว่า พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้านะครับ ไอ้ตรงนี้ผมเห็นว่าคนลูกค้าเขาเยอะไง เออผมเห็นลูกค้าเขาเยอะก็เลย ลองมึนเข้ามาดูนะ แต่เขาก็เห็นป้ายอยู่นะว่า พื้นที่สำหรับลูกค้าเขานะครับ ผมก็ไม่ใช่ลูกค้าเขาเราแวงไปหมดแล้วนะเนี่ย คือแบบ แต่ละพื้นที่มันมีเจ้าของหมดแล้วอ่ะอืมเวลาเข้าไปก็ กลัวเขาจะมาไล่เรานะครับ เพราะว่าเรามาตกปลาเฉย ที่ผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อนิมนะครับแต่ผมจะเล่นเป็นปลาจาดดูนะ เฮ้ยมีกัดว่ะ มีกัดมีกัด โดนอุ้ยหลุด มีกัดว่ะ โดนได้แล้ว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  ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอ้ปลาจาดนี่ไง นี่ไง ปลาจาด นี่ครับ ปลาจาดทอง ถ่ายรูป จกตกปลาจาดดีกว่า นี่ครับ ปล่อยนะครับตัวนี้ อ้าวหลุดแล้วเหรอ โอ้น้ำเชื้อมีน้ำเชื้อเลยนะเนี่ย จากเหยื่อนิ้มนะครับ นี่เหยื่อนิ้ม มันจะเป็นเหมือนแมลง แมลงตัวอ่อนนะครับ มันจะอยู่ตามเนี้ย มันจะอยู่ตามใต้หิน เนี่ย แมลงมันจะอยู่ตามใต้หินมันจะเป็นตัวอ่อนแมลงนะครับ พอตีตีตก แตะตกนี่มันมันกัดเลยนะ เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นไปแล้วไล่ลงมา ดูซิว่าจะได้กี่ตัว ที่ได้เมื่อกี้น้ำตื้นเลยนะครับ น้ำตื้นแล้วก็มีหิน มีหินอย่างเงี้ย น้ำตื้นๆเลย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว <laughs> โอ้ยอุ้ยหลุด เฮ้ยกัดอีกวะเนี่ยอยู่หลังหินเลย ตัวไม่ใหญ่นะตัวประมาณสักสามนิ้ว ไม่เอาแล้วเอ้ยมีมีมี โดนอืม โดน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  ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ เย้ ตัวที่สองครับ <laughs> ตัวที่สอง ผมว่าถ้าปล่อยไปนะฝูงแตก เนี่ยมันอยู่มันอยู่ไอ้ น้ำที่มันวนตรงนี้ครับแล้วไหลลง ถ้าถ้ามันไม่เอาอีกก็แสดงก็ชัดเลยครับ <laughs> ฝูงแตกวิธีการตกครับก็คือ ตีลงไปครับ ตีแปะแปะผิวน้ำเงี้ย ถ้ามันมีปลานะมันจะขึ้นมาเอาเลย เป็นเป็นการส่งสัญญาณนะว่าเหยื่อมันตกน้ำอ่ะแปะแปะผิวน้ำเพื่อปลาปลาจาดอ่ะมันจะชอบ มันจะชอบกินแมลงนะครับ มันก็คิดว่าเป็นแมลงที่มันตกตกลงมาจากผิวน้ำก็จะกัดเลย กัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ กลิ้งครับ กลิ้งกลิ้งตามพื้นอย่างเงี้ย ปลาจาดมันก็จะหากินนิ้มนะครับ ตัวอ่อนแมลงนะครับตามซอกหิน ก็พยายามตีแปะบ่อยๆครับ ถ้าสมมุติตรงไหนตีแปะลงไปแล้วตอดอ่ะมีการ มีปลามาตอดเงี้ยแสดงว่ามีตัวตรงนั้นนะ ก็พยายามจี้ตรงนั้นครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้สวยเลย ไอ้สวยเลย นี่ตัวที่สามครับ กัดเป็นเหยื่อนิ้มนะนี่เหยื่อนิ้มตัวนี้นะฮะ เห็นไหมจมูก จมูกยังมีตุ่มๆด้วยเห็นไหม ปลาจาดนะครับ ตัวมันจะเป็นสีทอง ครับสีทองหางเหลืองๆนี้นะครับสีทอง โอเคปล่อยทริปนี้คงไม่ใช่ทริปกระสูบแล้วดูแล้วอ่ะ น่าจะทริปปลาจาด นี่เหยื่อนิ้มเดี๋ยวผมจะลองเอาเหยื่อนิ้มที่พี่สาวผมให้มาลองใช้ดูบ้างนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อนะใช้เป็น ใช้เป็นเอ่อ ตัวนี้เลยดีไหม เล็กดี นี่ตัวนี้นะ จะลองใช้ตัวนี้นะเล็กสุดเลยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่พี่สาวซื้อผมเอ่อพี่สาวผมซื้อมาให้นะนี่อันนี้นะ มาถึงหมายใหม่ ก็คือ จากหมายเดิมนะครับ แล้วก็ ขี่รถมาหน่อยนึง ถึงละ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ แต่ว่า ผมจะตกเป็นปลาจาดแล้วนะ <laughs> กระสูบสงสัยไม่รุ่งอ่ะ เขาเรียกอะไรตรงนั้นอ่ะ มันเป็นหินเยอะๆนะครับ ผมคิดว่าปลาจาดน่าจะอยู่ตรงตรงหินเยอะๆ ไอ้พวกไอ้พวกตามทรายตามอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่นะ เออ มันน่าจะอยู่ตามหิน หินเยอะๆอะไรเงี้ย ที่มันเป็น น้ำไหลแล้วมันเป็นแก่งยับๆเงี้ยมันน่าจะอยู่ตรงนั้น เหยื่อตัวนี้ไม่ได้ปลาเลย แต่มันมีมีมีมามีมาตอดนะ เออ มีมาตอดแต่ว่ายังไม่ได้ตัว ลองดู ตรงนี้มันมีตัวหรือเปล่า แต่ว่าเส้นเดียวกันน่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้มีดึงนะครับ ดึงไป ถ้ามันมีตัวมันจะดึงเลย มันจะดึงสวนมือเลยนะครับ เราก็แค่ยกคันเฉยๆนะก็ติดแล้ว โดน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  โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ ประเดิมเหยื่อพี่สาวผม เอาหลุดแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> หลุดง่ายยังเลย ไปละ โดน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  โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ big fish เมื่อกี้ผม ผมลองลากดูตรงนี้นะครับ น้ำที่มันไหลลง ไหลลงข้างล่างเนี้ย ผมลองเอาเหยื่อลากดู ปลามันปลามันอยู่ด้านล่างครับ มันก็ชาร์จ มันมันมันขึ้นมากัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูใหม่นะ ผมลากเงี้ย ลากเอื่อยๆอย่างเงี้ย เออผมใส่เมื่อกี้ฟุก <laughs> แต่ก็ประมาณนี้แหละ ลองลากดู เอาเมื่อกี้ผมผมลองลากดูไง ปกติมันจะปล่อยไหลใช่ป่ะนี่ลองลากดู มีมีปลาขึ้นมากัดเลยอ่ะผมใส่จังหวะ จังหวะมันมีตัวพอดีเลยเมื่อกี้ สองตัวแล้วครับ เดิมให้นะเหยื่อเหยื่อใหม่ เดี๋ยวมาลองนี้ดูนะครับ แล้วก็มันจะมีแก่งนู้นด้วยนะโอ้โหโคตรน่าไปอ่ะ แต่เดินไปได้นะ เออขอ ขอเลาะไปหน่อยเนี่ยขอบขอบริมริม ขอตกปลาหน่อยนะ <laughs> ตรงนี้โคตรสวยเลย ลองดูนะ ริมริม น่าตกกระตุกมากกว่า โดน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  โดนอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรสู้อ่ะ โคตรสู้อ่ะ ปลาอะไรวะ โอ้ย ใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยจาดใหญ่ จาดใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ โห โอ้ยไซส์ใหญ่อ่ะตึงเลย โอ้โห โอ้ดูดิ โอ้ เหี้ย ตัวยังใหญ่อ่ะ โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะตัวเนี้ยนี่ครับ กัดเหยื่อนิ้มครับ ที่ส่งมาจากออสเตร ออสเตรเลีย ไซส์สวยครับตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ ไปปล่อยครับ อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าตายดิ <laughs> นี่ครับจากเหยื่อนิ้มตัวนี้ เหยื่อนิ้มที่ส่งมาจาก ต่างประเทศ นะครับ เนี่ยผมย่อนอย่างเงี้ยอยู่เฉยคว้าเลยโอ้โหแล้วไซส์ตึงด้วยนะโอ้โห ตึงจัดอะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีตัวแล้วนี่นะ มาหมายสุดท้าย สะพานวังตะไคร้ ฝั่งนู้นไปไม่ได้แล้ว เพราะเขาเขียนว่าห้ามตกเบ็ด แต่เราตกปลา <laughs> โอ้น้ำแรงว่ะก็จะตกเป็นปลาจัดเหมือนเดิมนะ อืมกระสูบคงไม่มีให้เล่นแล้วอ่ะ หาตัวยาก นะครับฝีมือไม่ถึง เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปลาจาดแล้วกัน น้ำมันแรงไปว่ะ เหมือนจะมีน้ำป่า โอ้มันท่วมมาถึงนี่เลยข้างบนนี้เลย ได้เฉยได้เฉย ได้เฉยได้เฉย โอ้ยได้เฉยอะครับ ได้เฉยอะครับ ตัวนิดเดียวเอ้ยนี่มันปลาจาดหรือเปล่าวะเนี่ย เออใช่ใช่ใช่ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ปลาปลาจาดปลาจาด นึกว่าปลานึกว่าปลาตะเพียน อยากขึ้นไปข้างบนมากเลย มีแขกเขากินข้าวอยู่ก็เลยไม่ไม่ขึ้นไป ไอ้ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย น่าจะพอแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับ ไปกลับดีกว่านะครับ มันก็พอมีผลงานแล้วนะครับ ไหนล่ะมีป้าย ห้ามตกเบ็ด <laughs> แต่ว่าผมตกอยู่ฝั่งนี้นะคนละฝั่งกัน ฝั่งนี้เขาให้ตกได้มันเป็นสวนอาหารเนี่ยนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ตกได้แต่ว่า ถ้าไปทำความเดือดร้อนอะไรเขาไม่แน่เขาอาจจะห้ามก็ได้ <laughs> ไอ้ไอ้ที่ทำความเดือดร้อนนะไม่ใช่ผมหรอกคนอื่น เออ โอเคก็สำหรับทริปนี้นะครับมาที่ขุนด่าน นะครับ ก็ตั้งใจจะมาตกปลากระสูบแหละแต่ว่าปลากระสูบมันมัน มันไม่ได้นะครับมันมีกัดอยู่ทีเดียวเองตอนเช้าอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ มันก็หาตัวยากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะมาเล่นเป็นปลาจาด โดยใช้เหยื่อนิ้มนะครับ ก็ได้ไปหลายตัวนะ กี่ตัว สามสี่ตัวมั้งนะครับแล้วก็มีได้ตัวใหญ่ด้วย ก็พอมีผลงานนะครับสำหรับทริปนี้ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับผมครับ